สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับพี่บอยจะมาสาธิตการเล่น deck Arena สี่และ ห้า นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ที่พี่บอยมาแนะนำนี้นะครับก็เป็นแนะนำจากประสบการณ์ที่เล่นมาแล้วก็คิดว่า จัด deck แบบนี้ในช่วงเวลาของตอนเล่น Arena สี่ แล้วมันดีมัน work ที่สุดนะครับหลังจากปรับมาเรื่อยนะครับก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาว่าช่วงนั้นเขานิยมใช้ การ์ดอะไรกันด้วยนะฮะแล้วก็ ใครที่มีแนวทางการเล่นของตัวเองสามารถที่จะ จัด deck แผนการวางแผนได้ก็จัดไปเลยนะครับอันนี้พี่บอยแนะนำสำหรับใครที่แบบ คิดไม่ออกว่าจะจัดยังไงดีเท่านั้นนะครับก็มาดูสนุกสนุกขำๆก็ได้นะครับใครที่แบบอาจจะเล่นเป็นแล้วก็ดูว่า เล่นเหมือนจัดเหมือนที่พี่บอยทำหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้พี่บอยอยู่ใน Arena ห้านะครับดังนั้น deck ที่พี่บอยแนะนำแล้วมาเล่นใน Arena ห้า มันอาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับก็ขออภัยพอดีเล่นเพลินไปหน่อยมันเกินนะ <laughs> มันเกินเลยไป จะย้อนกลับก็ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับนี่ครับอันนี้ Arena สามนะครับแล้วอันนี้ Arena สี่นะครับที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นตัวของธนูนะครับเปลี่ยนเป็นตัวของ Fire Spirit นะครับความแตกต่างก็คือ Elixir ที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ ตัวของ Fire Spirit ไม่ใช่ เวทนะครับแต่เป็นตัวกอง กำลังเนี่ยแหละนะฮะเป็นทรูปเนี่ย นี่แล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือเนี่ยครับมาตูมเดียวนะครับสามารถโจมตีเป็นหมู่ได้ แม้แต่กลางอากาศก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เน้นในการปล่อยได้ไวนะครับซึ่งพี่บอยจะเอามาเพื่อสมทบกับการเล่น Battle Ram นั่นเองนะครับ มันจะ เอ่อเมื่อกี้มีตัวอย่างไหมนี่ไง มาพร้อมกันแบบนี้นะครับเพราะว่า Battle Ram จะเดินไปค่อนข้างเร็วแล้วก็ โอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะส่ง กองกำลังมาเป็นหมู่แบบนี้เพื่อขัดขวางนะครับแล้วก็ส่ง Fire Spirit ต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Inferno Tower นะครับที่พี่บอยมาแทนตัวของ Giant เนื่องจากว่า ถ้าเทียบกันตัวต่อตัวแล้วเนี่ย อันนี้จะชนะทางนะครับ Inferno Tower แล้วก็ในช่วงแรกๆก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่ามีคนนิยมใช้ Giant กันเยอะ แล้วก็เลยมีตัวแก้ทางตรงนี้มานะครับโดย พี่บอยพยายามฝืนที่จะเล่น Giant และมันไม่ work นะครับเพราะว่าเขาใช้ Inferno กันเยอะนะครับก็เลยเอ่อ ยังไงอะ ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมเอาซะเลยนะ <laughs> แล้วก็พอมาใช้ Inferno ก็เห็นประสิทธิภาพที่ดีกว่าจริงๆนะครับอันนี้มันใช้ Elixir ห้า เหมือนกัน ข้อแย่ของมันก็คือมันเป็น สิ่งปลูกสร้างนะครับมันไม่สามารถเข้าไปจู่โจม tower ของฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ ในบรรดาสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดพี่บอยว่า Inferno Tower นี่แหละ มัน แข็ง แข็งแรงแข็งแกร่งอึดอดทนที่สุดแล้วนะฮะนี่พี่บอยตีเพิ่มไปเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าใช้ได้ดีฮะ อืม แล้วก็อีกตัวที่เอาเข้ามาก็คือตัวของ Wizard นะครับ มาแทนที่ของ Musketeer ถึงพี่บอยจะชอบ Musketeer อย่างไรเนี่ย นะครับ แต่ว่ามา Musketeer เนี่ยก็โจมตีได้ทีละตัวเท่านั้นนะครับ แต่ตัวของ Wizard เนี่ยสามารถโจมตีเป็นหมู่คณะนะครับ โจมตีภาคพื้นดินก็ได้กลางอากาศก็ได้นะครับนี่ฮะพอมาเป็นหมู่คณะแบบนี้ฟลุปเนี่ยฮะโดนสามตัว สี่ ห้า หก ตัว ถ้ามันอยู่ใกล้กันติดกันนะครับ แล้วเมื่อเทียบกับความอึดของ Wizard กับ Musketeer ก็พอๆกันนะครับ แต่ข้อเสียเปรียบก็คือมันจะใช้ Elixir ที่มากกว่านะครับ ดังนั้นที่พี่บอยลดตัวของ อใช้ Fire Spirit มาแทนธนูก็ เพราะแบบนี้นะครับ เพื่อลด average ของค่า Elixir ให้ต่ำลงนะครับ แล้วก็ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ซะด้วยนะครับ ส่วนนอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังต้องการตัว Bomber ในการโจมตีหมู่อยู่ ถึงแม้จะโจมตี กลางอากาศไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัว Goblin Cage ที่จะยังสามารถเป็นตัว building ในการล่อฝ่ายตรงข้ามให้มาตีก่อนที่จะมาตีมาถึง tower ของเรานะครับ แล้วมันพอมันแตกปุ๊บมันก็ยังเป็นแท้งให้กับเราอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่อึดเท่า Giant ก็ตามนะครับ แต่ก็อึดพอๆกับ Valkyrie นะครับ ก็ แล้วก็ใช้ Energy สี่ นะครับ ที่น้อยกว่า Giant ก็จะประมาณนี้เดี๋ยว ให้มันมาดูนะครับว่าตอนที่ Arena สี่ มันมีปลดล็อกตัวอื่นๆอะไรบ้าง แล้วทำไมพี่บอยไม่ใช้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Electro Spirit ซึ่งก็จะคล้ายกับ Fire Spirit แต่ความแตกต่างก็คือ Fire Spirit มันจะตุ้มทีเดียวเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ Electro Spirit มันจะค่อยๆช็อตนะฮะเรียงตัวแบบนี้ไปมันก็ไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Skeleton Dragon นะครับ ที่จะคล้ายๆกับ Minion ก็คือเป็นตัวที่โจมตีทาง อากาศนะครับ โจมตีภาคพื้นดินได้กลางอากาศได้นะครับ ข้อได้เปรียบของมันก็คือมันอึดกว่า Minion นะครับ แต่ข้อเสียเปรียบก็คือมันมีแค่ สองตัว ซึ่ง Minion จะโจมตีได้รวดเร็วมากกว่านะครับ อ๋อ แล้วก็นี่มันก็เหมือนจะโจมตีเป็นเป็นหมู่มากกว่า Minion นะครับ แต่ถ้าเทียบกับการตีอย่างรวดเร็วแล้วเนี่ย Minion ก็ยังดูมีประโยชน์มากกว่า และที่สำคัญก็คือใช้ Elixir น้อยกว่าด้วยนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็เลยยังใช้ Minion อยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนทางด้าน Bomb Tower เนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Bomber นะครับ แต่ข้อเสียเปรียบก็คือมัน มันเดินไม่ได้นะครับ มันเป็น Building นะครับ แล้วก็ใช้ Elixir เปลืองกว่าถึงสองเท่าเลยนะครับ แล้วก็ไอความอึดของฐานเนี่ยของ Building เนี่ยก็ เอ่อไม่ไม่ได้อึด จน คิดว่าการใช้ Elixir Elixir สี่ จะคุ้มค่านะครับ เมื่อเทียบกับ Inferno Tower เนี่ยมันมันอึดกว่าเยอะนะครับ ก็ มีตัวนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Bomb Tower ก็ได้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวไปสาธิตเล่นให้ดูนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนอันนี้พี่บอยเล่นกับ Arena ห้า แล้วบางทีมันอาจจะไม่เหมาะสมแล้วนะครับ แต่ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกัน เพราะว่ามันจะมีข้อ แตกต่างกัน ที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะพอ Arena ห้า มันจะเริ่มที่จะใช้ Building มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูจะไหวไหม เป้าหมายก็คือพี่บอยจะใช้ตัว Battle Ram ตัวนี้นะฮะในการจู่โจมฝ่ายตรงข้าม อุ้ยอุ้ยโอ้ยดันปล่อยตัวนี้ไปแล้ว มันจะมีตัว เนี่ยนะครับหมูป่าที่แบบ กระโดดมาอย่างรวดเร็วคล้ายๆกับตัว Battle Ram เนี่ยนะฮะแต่เพียงแต่ว่า มัน มันเร็วกว่ามันไปเลยแล้วก็ น่าจะอึดน้อยกว่านะครับ ถ้าเทียบกัน Inferno นี่ครับมาล่อ ล่อตัว Battle Ram ได้ด้วยนะฮะ แต่ที่มันจะมา Tower มันก็แวะมานี่ก่อนเนี่ยค่อนข้างอึดนะ จู่โจมเยอะขนาดนั้นแล้ว ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบเดิน ให้ Valkyrie นำก่อน <laughs> มันรีบเดินอะ เราเลยไม่ ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ ร้องไห้เร็วอุ้ย นี่ ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ จริงๆแม้แต่ตัวเด็ก Arena หนึ่งพี่บอยก็ยังคิดว่ามันก็ยังเล่นได้นะครับเพราะว่าพี่บอยจัด ในบรรดาตัวให้มัน มันมีหลักการแนวทางของมันน่ะ แต่บางที ตัวที่ทันสมัยกว่า <laughs> ตัวที่ ปลดล็อกมาใหม่กว่ามัน ยังไงมันก็ดีกว่านะครับ อุ้ย ป้องกันไว้ก่อนอาจจะไม่ต้องจู่โจมเราก็ได้ตอนนี้คือเราได้เปรียบแล้วครับอาจจะตั้งรับเอาก็ได้ เพราะว่า เราไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ในด้านของ ในด้านของเด็กที่เรา จัดมานะฮะ นี่ครับ ปึ๊บล่อมา ช่วยได้เยอะแล้วครับ Inferno เฮ้ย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  รอเร็วรอเร็วอันนี้มันเนี่ย คนส่วนใหญ่จะใช้ minion เอ้ยไม่ใช่ minion เอ่อเรียกว่าอะไรอะ เดี๋ยวนะ เอ่ออะไรนะ เฮ้ยจะแตกแล้วไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่โอเคหูรอด ตัว มินิ มินิอะไรวะลืม ซึ่งพี่บอยไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่า deck ที่พี่บอยจัดมานั้นมันไม่เหมาะสมที่จะใช้ ตัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ มินิเปก้าเออแหมเพิ่งจะนึกออกมินิเปก้านี่นะครับ คือมันอันนี้มันดีตรงที่แบบโจมตีรุนแรงครับแต่ความอึดนั้น น่าจะอึดน้อยกว่า Musketeer ด้วยซ้ำนะฮะ แต่โจมตีรุนแรงมากถ้ามาเจอใจแอนเนี่ยก็คือแป๊บเดียวก็สามารถจัดการได้นะครับโดยมินิเปก้านะ แต่ที่เห็นที่ผ่านมาพี่บอยไม่ได้ใส่มาเลยเพราะว่ามันมันไม่เหมาะกับวิธีการเล่น ใน deck ของพี่บอยนะครับ อันนี้ทำไมอ๋อมันเต็ม มันนี้แนะนำให้ใช้เลย ก็ดูที่ เวลาอะไรแบบนี้มันมัน ให้ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ได้ให้มาตลอดก็พยายามอัพเฉพาะตัวที่เรา ต้องการใช้ นะครับ อย่างนี้พี่บอยใช้เยอะก็อัพ วิสาเลยก็ได้นะครับ เห็นประโยชน์ของมัน มากๆก็อัพเลยนะครับ ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวแนะนำ Arena ห้า นะครับก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่หน้านี้ครับโอ้โห เปลี่ยนเยอะเลย เปลี่ยนเยอะเลยครับรักษาไว้แค่ Wizard แล้วก็ตัวของ Goblin Cage อ่า Inferno ก็ยังอยู่นะครับยังเห็นประโยชน์ของมัน นอกนั้นเปลี่ยนหน้าตาไปหมดเลยครับแล้วก็การกลับมาของ Giant แล้วก็ตัวของ Marketeer นะฮะ แล้วก็ส่งตัวนี้มาเป็นแท้งอีกตัวนะครับ Knight แล้วก็ Tombstone นะครับที่จะเป็นตัว Building เท่ากับว่าแผนการนี้ของพี่บอยก็คือจะมี Building ถึงสามเลยนะครับในการล่อเพราะว่าการมาของตัว หมูป่าเมื่อสักครู่นะครับเมื่อกี้เราได้เห็นไปแล้ว จึ๊บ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 นี่ อันนี้นะครับ Arena ห้า การมาของหมูป่า แล้วก็ยังมีคนใช้ Battle Ram มาอยู่นะครับ เอ่อก็จู่โจมแบบว่องไวนะครับดังนั้นก็เลยต้องใช้ตัวล่อก็คือ สิ่งปลูกสร้างหรือ building นะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้อันนี้พี่บอยจริงๆก็ชอบเล่นนะครับแต่ยังไม่ถึงเวลาตอนนี้ เพราะว่ามันหนึ่งมันไม่ค่อยอึดนะฮะ แล้วก็ใช้ energy ถึงสี่ด้วยกันแล้วก็ยิงค่อนข้างช้าครับ แต่มันจะ โจมตีได้ไกลมากเนี่ยอยู่ฐานตัวเองยังไป <laughs> สามารถโจมตี tower ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องใช้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ใช้แค่ Elixir แค่สองเท่านั้นเองนะครับ เรียกมาโดยง่ายแต่ เท่าที่ดูแล้วมันต่อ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 เนี่ย พี่บอยว่า ตัว minion ยังจะดีเสียกว่า แต่ว่าแผนของพี่บอยใช้เนี่ยมันไม่ต้องใช้ minion นะฮะ แล้วอันนี้ก็ถือว่าดีนะ Zap มันฟลุฟมันใช้ Elixir แค่สอง แล้วก็มันช่วย สกัดกั้นนะครับ ฝ่ายตรงข้ามให้แบบชะงักได้แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยหยุด Inferno ก็ได้ เพราะ Inferno มันจะรุนแรงถ้ามันทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบว่าเลือดจะค่อยๆค่อยๆแบบ ไหลแบบรุบอย่างรวดเร็ว ถ้ายิ่ง จี้อย่างนี้นานนะครับ แต่ถ้าหยุดโดย Zap แล้วก็ มันก็จะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะฮะ แต่ก็ไม่ยังไม่เหมาะที่จะเอามาใช้นะครับ เพราะว่า รู้สึกว่ามัน มันชะงัก แต่มันไม่ไม่แทบจะไม่ทำ damage ถูกของฝ่ายตรงข้ามสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่พี่บอย ก็เลือกมาใช้ตัว Rocket ที่ เป็นตัว spell นะครับ แล้วก็รุนแรงมากสามารถฆ่าพวกนี้ได้สบายเลย แล้วก็ ทำ damage tower ได้อย่างดีนะครับ ยามฉุกเฉินเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปถึงยัง tower ฝ่ายตรงข้ามได้ แต่เลือดมันใกล้จะ พังแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ Rocket ยิงได้นะครับ ยิ่งอัพเยอะๆก็ยิ่งแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวภาคอากาศสามารถโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินได้ แต่ มันไม่ได้ไม่ได้อึดเท่าไหร่เลยนะครับ แล้วเนี่ยฮะ ถ้าเทียบกับ minion minion ก็ยังยิงเร็วกว่านะครับ minion กลายเป็นตัวทางอากาศที่พี่บอยมองว่ายังดีที่สุดนะ ลองมาใช้แล้วก็ยังไม่ค่อย work ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ มันดีตรงยิงไกลมั้งเออ ดีตรงยิงไกลนะฮะ แต่ถ้ามันอึดกว่านี้ก็อาจจะสนใจอยู่นะครับ เนี่ยใช้ Elixir ถึงสี่คิดว่ายังไม่ได้คุ้มค่านะฮะ แต่ในอนาคตอาจจะได้ใช้ก็ได้นะครับ ตัว Hog Rider จริงๆ ถ้าเล่นปรับแผนมาเป็นแผนที่จู่โจมอย่างรวดเร็ว อย่าง Hog Rider กับ Battle Ram ที่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกัน มันก็ดีนะฮะ แต่เนี่ยฮะ ความที่ Building ในช่วงนี้คือมาเยอะมากๆนะครับ โอกาสที่แบบ Hog Rider จะแบบ ถูกดึงดูดความสนใจที่จะไปยัง tower มันมีค่อนข้างเยอะนะครับ พี่บอยก็เลยเอาตัวแก้เกมมาเล่นดีกว่านะ หน้าตามันก็เลยเป็นอย่างนี้ฮะ นะครับ มีตัวแก้เกมนี่ ก็เลยไม่ได้เล่น Battle Ram ไปด้วยเลยนะครับ ดังนั้นพี่บอยก็เลยเสริมตัว Tank Knight กับ Giant มาเพื่อให้แนวหลังอย่าง Wizard กับ Musketeer ทำงานด้วยกันได้อย่างดีนะฮะ ยิ่งสะสมไว้มากๆเนี่ย อย่างละสองตัว <laughs> โอ้โห บอกเลยโหดนะฮะ ไปทีเดียวนี่ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ได้ ก็เว้นแต่เขาจะมี Rocket แล้วก็โดนโจมตีมายังเราอย่าง เสียหายหนักนะครับ ถ้าเป็นทางด้านของไอ้ตัวเนี้ย Fireball บางทีอาจจะยังไม่ตายนะครับ ถ้า มันไม่ได้อัพอย่างเต็มที่ แต่ตัว Musketeer กับตัว Wizard ของเราอัพอย่างเต็มที่ก็สามารถยืนระยะได้นะฮะ อ่ะอันนี้เหมาะสมแล้วนะครับ เข้ากับ Arena ของมัน เดี๋ยวขอเก็บของก่อน <laughs> เดี๋ยวไปสาธิตให้ดูนะฮะ ถ้านี้แพ้มาอีกก็คงจะ หายขี้หน้าแล้วนะฮะ เพราะว่าเป็นเด็คที่จัดมาเพื่อ Arena นี้โดยแท้เลย อาจจะดูรอฝ่ายตรงข้ามไหม ถ้าเขาปล่อยช้าก็เราก็คงต้องปล่อยแล้วล่ะ เขาก็คงจะเลือกรอดูเราว่าเราจะเล่นยังไงนะฮะ นี่เราก็ อุ๊ย ซ้ายก็มีว่ะ มาสองฝั่งเลย แผนรายการ เดินช้าๆหน่อย เดินช้าๆหน่อย ขอส่งตัวแทงไปนำ ยิงก่อน ยิงก่อน โถ่เอ้ยโดนยิง ยังไม่ได้เลย รอทันไหมเนี่ย โอ้ยังทันอยู่ เกือบช้าเกินไป อย่าลืม delay ของการที่กดปล่อยไปแล้วนะครับ มันจะมีช่วง delay นิดนึงในการกว่าจะปล่อยออกไป โอ้ยมันไม่ส่งอะไรมาเลยอะฝ่ายตรงข้าม รอให้เราไปอยู่ใกล้ๆไง รู้ รู้มาก นี่พี่บอยล่อมาก่อน Inferno ต่อเนื่องเลย โอ้ยืนไม่อยู่เลย <laughs> สรุปไม่ได้เปรียบอะไรเลย มีโดนโจมตีตรงนี้ไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เร็วๆ เต็มเร็วๆ โหไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทัน รีบใช้ก่อน โอเค ได้อยู่ แม่ฝ่ายตรงนี้ อย่าขายหน้า อย่าขายหน้า เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ทำตามแผนสักที เขาก็เล่นค่อนข้างเป็น นี่ไงเรา นี่ไงเรา ถึงไหมเนี่ย โดนไหมเนี่ย ยิงไปก่อนเลยครับ เขาน่าจะส่งอะไรมา ส่งมาไหม โหยไปส่งด้านหน้า นั่นแหละฮะ เคไม่ขายหน้าแล้ว เป็นไปตามแผน ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว คือมันเปลืองนิดนึงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเด็กนี้ เย้ โอเค ไม่ขายหน้า <laughs> แต่กว่าจะสำลิดผลนี่คือต้อง elixir แบบสองเท่านะฮะ ในการ ปล่อยอย่างรวดเร็ว เขาดูเชิงดีด้วยแหละ เหมือนจะช่วงแรกๆเขา elixir มันยังไม่เร็ว เขายังพอมีเวลาในการ ระมัดระวังนะครับ แต่พอ elixir สองเท่าแล้วเนี่ย ปล่อยได้รวดเร็วขึ้น เขาก็ความระมัดระวังของเขาลดลงไง พี่บอยก็สามารถทำได้ตามแผน อย่างที่ตั้งไว้นะครับ อ่า ก็ลองมาแชร์กันนะครับว่า Arena สี่ Arena ห้า คุณผู้ชมจัด การ์ดจัด deck ยังไงบ้างนะครับ ใช้การ์ดอะไรบ้างก็ลองมาแชร์กันนะครับ ยังไงมันไม่มีผิดถูกอยู่แล้วแหละ อันนี้เป็นแค่แผนการหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในการแบบ ส่งแท้งไปแล้วก็ส่งพวกโจมตีไกลอยู่แนวหลังนะครับ แล้วก็มีตัว building ในการ ดึงดูด ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ให้เขาเสียเวลาไม่สามารถมาถึง tower เราอย่างรวดเร็ว ถ้าเราได้เปรียบ tower แล้วแล้วรู้สึกว่ามันตึงมือก็สามารถที่จะเล่นเป็นเกมตั้งรับก็ได้นะครับ เอาเน้นเอาชนะนะไม่ต้อง เอ่อให้ จบสาม มงกุฎอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ rocket ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันมี ประโยชน์เลยดีเลยทีเดียว แต่ เนี่ยฮะมันใช้ elixir ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ นะ <laughs> เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ สามจุดห้า และ สามจุดหก ก็จะเห็นว่าพี่บอยปล่อยได้ช้า กว่านะครับ นานๆกว่าจะปล่อยได้ตัวหนึ่งนะฮะ ดังนั้นช่วงที่แบบ elixir สองเท่าก็ถึงจะสำลิดผลนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็ในช่วงเวลา พี่บอยเดินทางก็จะมานั่งจิ้มเนี่ยแหละฮะ จะไปไกลถึง arena ไหนก็เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับ พอดีวันนี้มันเลยเถิดไปถึง Arena ห้านะฮะ ตอนแรกจะ แชร์ Arena ละหนึ่ง คลิปเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไร เอาตามสะดวกแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ